Isuzu D-Max Hi-Lander
สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวรถอ่ะมันเป็นตัวยีราฟตัวสูงแล้วเอามาทำเป็นตัวแคระ
ใช่
ถ้าปี ยี่สิบ กับ ยี่สิบสี่ เนี่ยมองในรูปแบบเดิมก่อนนะ ยกหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลย ยกเว้นแก้มที่เหมือนเดิม หลังคาเหมือนเดิมหมดทุกอย่างต่างกันที่ฝาท้าย
ตัวเก่าแปลงตัวใหม่เนี่ยต้องทำอะไรมั่ง
ห้าหมื่นเจ็ดพัน พร้อมฝาคาร์บอน ของที่จะได้ก็จะเป็นฝาคาร์บอนหนึ่งบาน
อืม
ไฟหน้าหนึ่งคู่ ชุดสายไฟแปลง กันชน ช่องลม ตัดหมอก ช่องไฟ ปลั๊กมันเป็นแนวนี้แนวนอน
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็นปลั๊กอีกทรงหนึ่งจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลือกซื้อใคร
ไฟอย่างเดียวเนี่ยพี่เอ็มมันแพงไหม
เบอร์ศูนย์คู่ สองหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าลูกค้าซื้อที่ผมเหมาทั้งคันเนี่ยห้าหมื่นเจ็ดพันอ่ะซื้อผมถูกกว่าศูนย์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะลูกค้าซื้อฝากระโปรงที่ผมผมไม่เอากำไรฟางอ่ะ
อืมอืม
เอ
อืม้อ๋อแล้วถ้าสมมุติร้านไหนมันสนใจสั่งพี่ได้ไหม
ยเป็นไงรอป่ะ ได้มันซื้อไปก๊อปผมยังขายเลยนะพอที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นผมผมไม่ซีเรียสจริงๆตรงเนี้ยแต่ไอ้บางอย่างที่ผมไปทำลิขสิทธิ์มาก็อีกส่วนหนึ่งนะ
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่ต้น
อยู่ที่ Isuzu ตั้งเซียงวดนะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมศูนย์ที่ขึ้นชื่อบริการว่าได้รถเร็วได้รถไว
วันนี้ผมอยากพามาเกาะกระแส
Isuzu D-Max Hi-Lander
สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวรถอ่ะมันเป็นตัวยีราฟตัวสูงแล้วเอามาทำเป็นตัวแคระ
ใช่
ซึ่งวันนี้ผมก็ใส่เป็นเวนตุส
Jaeger Ventus สำหรับหกรูนะครับขอบสิบแปดกว้างเก้านะครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าใส่กับรถสีขาวผมว่ามันหล่อลงตัวน่าดู Lenso ไทยฟีนิกซ์
ยางเนี่ย ใช่ถูกต้องพี่ต้นเป็นลายลูกศรที่สมรรถนะสูงตัวนี้เป็นเบอร์สองห้าห้า
ทุกคนมาฟังหน่อย
ห้าสิบขอบสิบแปดผมว่ามันดูหรูแอบซิ่ง
ผมว่าก็ เออ
เป็นสไตล์ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูพี่เอ็มคันนี้พี่เอ็มได้โปรเจกต์มายังไงบ้าง
จากตั้งเซฮวนนะครับก็ให้โปรเจกต์มาว่าทำรถต้นแบบสินค้า
อืม
แล้วก็ทางโชว์รูมมีโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งก็หน้าตาก็ประมาณนี้มีฝาคาร์บอนครอบโลโก้จัดทรงแม็กยาง Lenso งานคาร์บอนพวกครอบกระจกครอบฝาท้ายครอบฝาถังประมาณนี้ไอ้ช่วงล่างเมนโซล่า
ครับ
ก็มีตัวย้ายโช้คแก้ล้อแบะและเป็นช่วงล่างไทเทเนียม
ช่วงล่างเนี้ยแพงไหม
แปดพันห้าร้อยทำงานแบบวัดระดับน้ำรอยเชื่อมที่แบบเกล็ดปลานีโม่รู้จักไหม
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
พี่เอ็มแล้วคันนี้มันมีอะไรต่างจากตัวเดิมบ้าง
ถ้าปี ยี่สิบ กับ ยี่สิบสี่ เนี่ยมองในรูปแบบเดิมก่อนนะยกหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยยกเว้นแก้มที่เหมือนเดิมหลังคาเหมือนเดิมหมดทุกอย่างต่างกันที่ฝาท้ายของเดิมเนี่ยมันจะแค่นี้เดียวเขาเพิ่มปีกตรงนี้ขึ้นมา
ครับ เขาทำเป็นทรงตูดเป็ด feel ประมาณตูดเป็ด
ใช่ มันมันมันมีเรื่องระบบลมหลังรถอะว่ามันจะลมมันจะไม่หวนขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้วก็เว้าใหม่ฝาท้ายไม่เหมือนเดิมครับไฟท้ายไม่เหมือนเดิมซิ่งกว่าเดิม
อ่า ครับ อ๋อ
ไฟท้ายเป็นสามชั้น
แล้วภายในอ่ะพี่
เนี่ย ภายในหน้าจอหล่อมากเปลี่ยนใหม่หมดเลยหน้าจอเปลี่ยนใหม่ตอนนี้ผมก็จะพยายามคิดว่าหน้าจอปียี่สิบสี่มันใส่ปียี่สิบได้หรือเปล่าก็ต้องดูว่าปลั๊กตัวเนี้ยมันสามารถใส่อ่า
ต่อกับตัวเก่าได้ไหมทำไมฝาคาร์บอนเนี่ยต้องเสร็จก่อนคนอื่นด้วย
คือจริงๆไม่ได้เสร็จก่อนคนอื่นบางทีแบรนด์ใหญ่ๆเขาอาจจะเสร็จก่อนผมด้วยแต่เขาอาจจะดูเลิกอย่างผมเองอ่ะผมเป็นร้านเล็กๆไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
อ่า ยัง นี่ร้านเล็กๆ
เออจริงๆผมผมก็ยังเป็นเป็นหูเล็กมากผมพูดตรงๆผมยังเป็นองค์กรที่เล็กมากๆบางทีการที่ผมเสร็จเร็วก็อาจจะได้ขายก่อนด้วยประมาณนี้
<laughs> อ่า อืม ช่วยแนะนำหน่อยตัวเก่าแปลงตัวใหม่เนี่ยต้องทำอะไรมั่ง
ห้าหมื่นเจ็ดพร้อมฝาคาร์บอนของที่จะได้ก็จะเป็นฝาคาร์บอนหนึ่งบาน
อืม
ไฟหน้าหนึ่งคู่ชุดสายไฟแปลงกันชนช่องลมตัดหมอกช่องไฟไม่ได้เรียกว่าแปลงดีกว่าพี่รุ่นนี้ผมว่าให้มันแบบเป็นการปรับเปลี่ยนพอค่าแนวนอนนะมันตรงกับตัวปียี่สิบถอดไฟปียี่สิบออกใส่ปียี่สิบสี่คือทุกอย่างตรงล็อกหมดเลยจะไม่เหมือนอย่างเดียวคือชุดสายไฟเราต้องซื้อชุดสายไฟจากผมคือหลายๆคนสงสัยว่ารถเพิ่งออกทำไมมีอะไรผมจะบอกเลยนะว่าอะไรมันออกมาก่อนรถทุกๆวงการรถเนี่ยก่อนที่จะขายรถต้องมีอะไร
นี่ โอ้
support เพื่อลูกค้าออกรถปุ๊บแล้วชนก็ได้ service ได้เลยอ่ะมาดูกันที่ผมบอกคือจุดที่มันไม่เหมือนกันคือตรงนี้ปลั๊กมันเป็นแนวนี้แนวนอน
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็นปลั๊กอีกทรงนึงจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ
เราต้องหาปลั๊กตรงรุ่นถ้าสำหรับคนที่งบประหยัดไม่อยากซื้อชุดสายไฟก็ต้องเอาตัว pin มาแย่ถอดออกทีก็ต้องมานั่งแย่ใหม่อันอันนี้คือแนะนำนะสำหรับคนงบประหยัดไม่ผิดนะครับการทำแบบนี้บางคนงบไม่ถึงจริงๆนะครับเราต้องเห็นใจส่วนรายละเอียดไอ้ห้าสัญญาณเนี่ยไม่มีงบจริงๆอะโทรมาผมบอกผมยินดีให้คำปรึกษาครับเลือกซื้อไฟ
ไฟอย่างเดียวเนี่ยพี่เอ็มมันแพงไหม
เบอร์ศูนย์คู่สองหมื่นเก้าแต่ถ้าลูกค้าซื้อที่ผมเหมาทั้งคันเนี่ยห้าหมื่นเจ็ดอะซื้อผมถูกกว่าศูนย์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะลูกค้าซื้อฝากระโปรงที่ผมผมไม่เอากำไรฟางอะ
อืมอืม
เอ้ยเป็นไงรอป่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมพามาดูระบบไฟที่ผมทำนะเปิดสวิตช์กุญแจครับ daylight จะสว่างพอเวลาเราเปิดไฟหน้าปุ๊บ daylight จะ drop ไฟเลี้ยวครับ อันนี้คือครบระบบเดิม ประกันศูนย์ไม่ขาดเราไม่ได้ตัดต่อเรามีปลั๊กแปลงตรงรุ่นอันนี้คือในมุมมองของการแปลงหน้าเป็นยี่สิบเป็นยี่สิบสี่แล้วเราก็มีปลั๊กตรงรุ่นสำหรับยี่สิบสี่ตัว
ครับ
low ไปเป็นตัวท็อป
แล้วถ้าสมมุติร้านไหนมันสนใจสั่งพี่ได้ไหม
ได้มันซื้อไปก๊อปผมยังขายเลยนะพอที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นผมผมไม่ซีเรียสจริงๆตรงเนี้ยแต่ไอ้บางอย่างที่ผมไปทำลิขสิทธิ์มาก็อีกส่วนหนึ่งนะ
เฮ้ย ครับ
มาเดี๋ยวผมพาไปดูระบบการทำงานของบริษัทตั้งเซฮวดว่ามีความมาตรฐานความสะอาดความบริการยังไงไปไปดูกัน
อ่ะโอเค
เดี๋ยวผมพามาหาเซลล์พี่วุฒินะครับ
สวัสดีครับพี่อู๊ดสวัสดีครับ
เขาอยากรู้ว่าถ้าจะออกรถอะต้องเตรียมอะไรบ้าง
ขออนุญาตนะครับพี่
อ่าสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็สองก็คือ statement ย้อนหลัง
แล้วถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลอะพี่
ออนไลน์ได้เลยครับ
ก็คืออยู่บ้านแล้วก็มาจำเงินมา
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็จะส่งไฟแนนซ์ไปหาที่บ้าน
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่มาจำพันเดียวสามารถคุยกับเซลล์ได้ว่าจะเอาล้อลายนี้โหลดแบบนี้ฝาแบบนี้หรือจะรถเดิมก็ได้
อ่ามัดจำเริ่มต้นหนึ่งพันบาทครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วถ้าสมมติลูกค้าสนใจล้อยาง Lenso สามารถได้ไหมพี่เลือกได้ไหม
ได้ครับ เราเลือก Lenso ได้คือหลักๆเราก็จะใส่แม็กยางคือเป็นของ Lenso อยู่แล้วครับ
แต่ผมยังใส่อยู่นะเลนโซ่อะ
ใช่
แน
นี่อยู่เป็นอยู่เป็นเขาบอกว่าที่เนี่ยมีส่งรถแบบกล่องของขวัญจริงป่ะ
่
ใช่ครับ เรามีกล่องของขวัญคือส่งรถ
ฮะ รอ
เออ
ถึงบ้าน
รับอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ถ้าคลิปนี้จบแล้วคนมาจองเยอะเนี่ยเฮียต้องต่อสไลด์กล่องของขวัญเพิ่มอีกสิบคันเลยนะ
ทำไง เออ ใช่
มีเบอร์ติดต่อกันไหมพี่
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหกสองหกเก้าสามเก้าครับ เซลวุฒครับ
ซื้อรถคิดถึงตั้งเซฮวดที่นี่ก็มีผมเป็นซัพพลายเออร์เกี่ยวกับพวกอะไรนะครับอยากได้อะไรก็สั่ง config มาได้เลยอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ Lenso คือเป็นล้อไทย ควรเลือกล้อที่มีประกันทั้งแม็กทั้งยาง เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่าย ฝากไว้ด้วยนะครับ
สุดท้ายให้พี่ต้นบอกหน่อย
ครับ
ล้อ Lenso การรับประกันนะครับ
การรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ส่วนสีรับประกัน สอง ปีนะครับผม ยางนั้นรับประกันโครงสร้าง สอง ปีนะครับ หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร
ซื้อต้องให้ลงทะเบียนนะพี่เอ็มร้อยแปดสิบวัน
มันจะ มันจะได้อยู่ในโครงการ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อโครงการครับ
โอเคครับ
พี่เอ็มฝากร้านหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานร้านเอ็มธนูทองนะครับ เพจร้านมีเพจเดียวครับ โรงงานผลิตเอ็มธนูทอง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม สอง สี่ ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่วุฒิด้วยพี่วุฒิเซล
ใช่แล้วก็เฮียเต็กเจ้าของตั้งเสหวด
โอเคใครสนใจออกรถ
ครับ
Isuzu ก็มาที่นี่ได้ครับ
ครับ